สวัสดีทุกคน เพื่อนๆ ที่ครัวที่บ้านเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่าโอ้ทั้งเลอะทั้งเน่าทั้งเหนียวขนาดเนี้ยโอ้แล้ววันนี้เรามีตัวช่วยใหม่มาจะแนะนำเนี่ยปื๊ดเดียวลากทีเดียวเลยเสร็จเนี่ยง่ายนิดเดียวเลย ไม่ต้องทำอะไรมากมาย แค่ฉีดปะปะพรมพรมถูถูรีดรีดไถไถปึ๊บแน่นอนสะอาดใสปิ๊งไอเนี้ยของไทยแท้นะ ไม่มีเฟกไม่มีใช่ไม่ใช่ งานมาตรฐานต่ำนะ งานส่งออก สบายใจได้ส่งจากไทยไวแน่นอน อ่ะ ลองดูต่อ นี่ไง อืม มาฉีดกันเข้าไป ฉีดเข้าไปเช็ดเข้าไป เอาถูเข้าไปขัดกันเข้าไป อ่ะ ลากกันเข้าไป อ่ะ ดูเพื่อน เป็นยังไงบ้าง อ่า แต่วันนี้อยากให้คนไทยได้ลอง มันเป็นงานที่เสียเวลามากเลยในการทำความสะอาดครัวเนี่ย ทั้งเหนียวจริงๆเนี่ย เอาฉีดเข้าไป เอาให้มันรู้เรื่องกันไปเลยว่ามันเป็นยังไง อ่ะ ใสปิ๊งไหมอ่ะ ลองดูนะ นี่ถ้าไม่ดีนะ ยินดีคืนเงินเลย เราอุตส่าห์หาของที่ดีที่สุดเนี่ยมานำเสนอในวันนี้และอ่ะ ถูถูไถๆกันเข้าไป อ่ะ ยังไงเนี่ยช่วยอุดหนุนแบรนด์คนไทยด้วยนะ มาตรฐานส่งออกทีเดียว